การจะรักนั้นมีความรักนะเป็นสิ่งที่ถูกแล้วจะต้องรักให้มีหลัก มีที่มาที่ไปต้องไปบอกผู้ปกครองดูแลก็คือแม่หรือพ่อย้อนกล่าวถึงยายต่อมครับ บทบาทการแสดงกับศิลปินพรเพ็ญ เด่นดวง รับบทเป็นยายต่อม
สวัสดีจ้ะ
แสดงเป็นคนแก่ทุกคืนเลยครับศิลปินผู้นี้ นี่เขาแก่จริงนะเนี่ยอ๋อเขาแกล้งแก่นะครับ เหมือนเลย
เหมือนกรรมตามติด ชีวิตยายต่อม บางครั้ง อกตอมวิตก จะเหนื่อยเพียงไหน ไม่เคยตระหนก เหมือนคนอาบโชคจริงนาง รู้สึกเฉยเฉย ไม่เมื่อยช้ำช้ำเพราะว่าฉันเริ่มฉลาง เจ็ดสิบกว่าแล้วแม่เอ้ยปีนี้ก็ย่างเข้าเจ็ดสิบ
ไอ้
อีห่าละ อยู่แค่นี้ทำไมต้องตะโกนโวกเวกโวยวายนะมึงอะ
ลูกกับแม่คนไหนแน่แก่กว่ากัน
เออ
นี่คือเครื่องยืนยัน
อันไหนไหนไหน
เห็นกัน ไม่เล่า
ว้ายเหมือนหนัง
อ่ะดูดู
เนื้อหนังช่างหย่อน
เออ
ล่อนคงอยู่ไม่ยืดยาว
อ้าว
อ้าว
หมดสิ้นความตาวหันมาเอาแม่ยา
เออ
โอ้ย ไม่
อ้าว
โอ้แทนที่จะตีผัวตีแม่
เออ
เออไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ทำไม
เออ
ขนาดแม่มึงยังตีแม่กูไม่ถีบเลยเหรอ
นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แกนี่มันจริงๆนะแม่
ใครเนี่ยใคร
ผัวฉัน
กูตบปากเลย
เออ
เออ
มึงน่ะพูดผัวฉันจะแย่งผัวแม่ได้ยังไง
เออ
ยาวเล่นยาวเล่นผมชื่อเต่าครับ
อ๋อชื่อเต่าเหรอลูก
เป็นชื่อเต่าเป็นทหารอยู่ในเมืองโน่นได้เสียก็ก้านตองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่ได้มาคนเดียวด้วยวันเนี้ย
อ๋อ ไอ้หลวงมากับใครอะ
มาก็เพื่อนชื่อมนตรา
ตอนไหนลูก
เป็นแฟนก็ลาตีเออเดี๋ยวแม่ค่อยๆลงนะแม่นะเออค่อยๆค่อยๆคนแก่เนาะ
เออ <laughs> เอ้าดูว่าดูว่า
แหมแม่นี่นั้นแน่นทุกจุด
เออ
เออ
เอาเดี๋ยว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 
สวัสดีครับคุณแม่
เออไหว้พระเถอะลูกเดี๋ยวไอ้หนู เป็นคนในเมืองแล้วมารักชอบลูกสาวแม่เอ็งไม่รังเกียจมันเหรอลูกลูกแม่มันจนนะลูกนะ
ความรักสำหรับผมไม่มีแบ่งวรรณะชนชั้นหรอกครับแม่
เออรักกันชอบกันแม่ไม่ว่าอะไรแต่จะให้อยู่กินให้ชาวบ้านเขาติฉินนินทาแม่มีลูกสาวมันก็ไม่ดีนะลูก หืม
ถ้าอย่างนั้น
หืมเอา
มนตาเอายศเป็นประกัน เพียงเจ็ดวันเท่านั้น จะยกขันหมากมาสู่ขอราตรีครับ
ฮะ เจ็ดวันเองพูดแล้วต้องทำให้ได้นะลูกนะ
เอาเหอะ
แม่
เจ็ดวันมันก็มาเหอะกูเล่นแค่คืนนี้กูก็ไปแล้ว
เฮ้ยสมมุติ
อ่า
แม่ไปหุงข้าวก่อนนะลูกเออเดี๋ยวลูกไป
พี่ขอยืนยัน ให้สัญญาจะยกขันหมากมาอย่ามอง
จริงนะ
เดี๋ยวพี่มานะ
ราตรีจะรอพี่นะ
พี่น้องจงรอพี่ขอรับรอง หัวใจจับจองเมียจ๋า
ราตรีนั้นกลัวเมื่อผัวจะไกล
ไม่ต้องกลัวนะ
กลัวผัว จะไปไม่กลับ เกรงจะเลวไหล ไม่มารักเมียจะ
อ๋อ
คอยนับ วันหน้า
แค่เพียงเจ็ดวัน หน้าแม่ขวัญชีวี
อย่าลืม ราตรี มนตรา
พี่รัก
อย่าลืมลาตีมนตา
ดูแลลูกในท้องด้วย
ด้วยความอาลัยอาวรณ์ จากวันนี้เพื่อวันที่ดีในวันหน้า
ต้องลาแล้วนะจ๊ะ
ต้องลาอีกแล้ว
เมียจ๋า
โธ่
อ้าว
อะ
โอ้โหกว่าจะทักจะหมดหลมอยู่แล้วเนี่ย ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
จะ สะอึกสะอื้น
นี่ยังไม่ถึงท่อนมึงไม่ต้องร้อง ร้อยถึงท่อนก่อน
คนละร้องกันแล้ว
ต้องลาแล้วนะจ๊ะ เมียจ๋า ฮาละต้องลาแล้วนะ วันนี้อ่ะ
อ่ะอ่ะ โอ้น่าสงสาร
แม่คุณ
ไม่อยากจากผัว
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
นะเออโอ้น่าเห็นใจ ข้ามใหม่ปามัน เออที่มันแม่มันต้องจากก็
พอมึงไปร้องข้างหลังโน่น
เออร้องอะไรคนละร้องกันแล้ว
ร้องอยู่นั่นแหละ
สะอึก